สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็ในคลิปนี้นะฮะช่างหนึ่งก็จะมา สอนแกะนะครับผมลูกค้า นะฮะมาเปลี่ยน SSD นะครับผมตอนนี้ได้ทำการ สั่ง SSD เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นตัวของ Samsung Evo นะครับตัวนี้นะครับผม ก็ได้ทำสั่งเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในการแกะนะครับตัวนี้จะเป็น macbook Pro นะฮะ A1278 นะครับผมเป็นปี 2011 นะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่กำลังจะมองหาร้านเปลี่ยน SSD นะฮะก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ได้ทำการแกะฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครื่องรุ่นประมาณนี้อยู่นะครับก็ แนะนำให้เปลี่ยน SSD นะครับมันก็จะช่วยในการ เปิดเครื่องนะครับผมเร็วขึ้นนะครับการทำอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะครับมันก็อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยเนาะ ตอนนี้แกะขั้วแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแกะ ตัวฮาร์ดดิสก์เลย ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านี้นะครับของลูกค้าจะประมาณ350จิกนะครับผม ลูกค้าเปลี่ยนเป็น500จิกนะครับ ก็ถือว่า สุดยอดคุ้มนะครับผม สวัสดีพี่นิวครับ ก็ใส่น็อตกลับเหมือนเดิมนะครับอันนี้ เปลี่ยนไม่ยากนะครับผม หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับผมก็หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จก็ กด ลง OS นะครับผมรี OS ใหม่แล้วพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ น็อตหลุดนะครับผม ต่อไปก็ ใส่ครับปึ๊บนะ ใส่คู่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยครับปิดฝาหลังครับผม ผมขออนุญาตปิด2ตัวไว้ก่อนนะครับแล้วก็เพื่อทำการเทสนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับสามารถสั่งซื้อจาก JB ได้เลยนะครับผมก็ลูกค้าซื้อเข้ามาให้กับทางร้านเปลี่ยนได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะมีค่าบริการลง OS ครับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม ก็จะมีรับประกันให้1ปีนะครับ ถ้าขึ้น เครื่องหมายตกใจก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับผม